เอาแล้ว
ลองใช่ไหม
มึงต้องลองอีก
ปลอมหรือเปล่าเล่าก่อน
มึงถามมาดิมึงถามมาดิพริกมามึงแช่ถามมาก่อน เยอะ เยอะ
นี่ขนาดว่าพ่อหนีมาพักนะ กูยังตามมาลัง
ยังตามเข้ามาอีก
อีห่างมาคุยกูทำไม ฮะ
กราบสวัสดีค่ะพบกับช่อง ทอม Comedian นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านส้มตำรีจอยค่ะบอกเลยว่าโจ๊ะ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 แน่นอนค่ะวันนี้นะคะไม่ได้มาคนเดียวค่ะมีเพื่อนมาด้วยหนุ่มหล่อแล้วก็สาวสวยหล่อจริงหรือเปล่าสวยจริงหรือเปล่าเชิญค่ะ
ไว้ น้อง
นี่มา <laughs> จะเขินอะไร
อันนี้หนุ่มหล่อครับผมหนุ่มหล่อครับผม
สวัสดีครับผม
เปิดตัวมันก็ตอแหลเลยนะคะ น้อง
ตาแย่
เอาตอแย น้องก้ามป
คูรับสวัสดีค่ะ
แล้วก็
ตรงๆครับผม
ตรงๆนะคะวันนี้พร้อมที่จะแบบ กินเผ็ดหรือยัง
ปกตินะครับบอกเลยว่าเป็นคนไม่กินเผ็ด
ไม่กินเผ็ดใช่ไหม
เออ อย่าแกล้งกันนะอย่าแกล้งกันนะ
ไม่แกล้งต้องถามคุณพ่อเลย บอกเลยว่าร้านนี้ไม่เผ็ดไม่ขายไม่เมาไม่ขายกูก็ไม่เมาไม่กินเหมือนกันกินเบียร์มา2 ขวดแล้วตอนนี้
ถึงว่าหน้าแดงแล้วตอนนี้
เอาอย่างนี้ละกัน พร้อมแล้วใช่ไหมเธออ่ะ
พร้อมค่ะเพราะว่าแบบแซ่บมาก
โห
นี่แต่งตัวเผ็ดเผ็ดยิ่งกว่าส้มตำร้านนี้
ถ้าแต่ง เดี๋ยวถ้าแต่งตัวขนาดนี้ถอดเสื้อไม่ดีกว่าเออได้เอาจริงเหรอเอาจริง
ได้ไหม เอาได้ถอดเสื้อในก่อนแล้วกัน
เฮ้ยอย่าช้าสิ
ถอดเสื้อในก่อน
อ่ะไม่รอช้าค่ะเราไปดูร้านส้มตำรีจอยโจ๊ะโจ๊ะกันเลยไป เอาแล้ว
ลองใช่ไหม
มึงต้องลองอีก เอาแล้วมึงอย่าเล่นกับพ่อ
ลวกว่ะ
มึงอย่าเล่นกับพ่อ
ปลอมหรือเปล่าเล่าก่อน
มึงถามมาดิมึงถามมาดิ มึงถามมาดิพริกมามึงแช่ถามมาก่อนถามพริกกันดู มาพริกมาพริกแช่ จ้า เออลูกก็ลูกเลยมึงอ่ะมึงจะเล่นแบบไอ้ขมอนะมึงตายนะมึงเยอะ เยอะ
ทีมงานมาทีมงานมาคนหนึ่งมา
ไอ้คนไหนมาแล้วครับ
เร็วเร็วกลัวทำไมเล่า
มันเผ็ดมากจริง
ตรงไหนคะ
โอ้โห เป็นไงครับ
น้องกับผม ไม่เห็นเนาะ
ไม่
ไม่เห็นเลยใช่ปะ
ดูหน้าไม่เผ็ดเลย หนีก่อน
ทีมงาน
เยอะ
โจ๊ะ
เยอะ
สูตรน้ำค่ะต่อไปต้องเป็นน้ำแล้ว
อันนี้กินก่อนนี่กินก่อน
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่น้ำของพ่อ
เอาไม่ใช่ หัวนะ
นี่ขนาดว่าพ่อหนีมาพักนะ กูยังตามมารังควานพ่ออีก
ยังตามเข้ามาอีก
อยากมาคุยกูทำไม ฮะกูรู้ว่ากูเมายัง
พ่อหนีมาพักมึงก็ตามมารังควานพ่อ
เออรับงานกูอุตส่าห์มาแอบนั่งแล้วนะ
หนูแอบชอบนี่นะ
เออ
ถ้าจะมีสามีต้องมีแบบนี้
เจาะเจาะ
โจ๊ะ
ทำไม
เอาด่ามึงเนี่ย
ทำไมต้องเป็นยังไงสามีแบบนี้
มันต้องโจ๊ะโจ๊ะ
เจาะขี้เมาใช่ไหมมึงจะได้ผัว
มันโจ๊ะมันโจ๊ะดี
มึงจะได้ผัวขี้เมาใช่ไหม
พ่อผัวมันขี้เมาอยู่แล้ว
เดี๋ยว
เลย
เฮ้ยก็ไม่มีผัว
เออมึงไม่มีผัวเอาโอเคมึงไม่มีผัว
เออเอา
แต่มันมีลูกนะพ่อ
กี่คนแล้ว
2 คนแล้ว
ผัว10 คนแล้วมีลูก2 คน
ผัว 15
หัวสิคน
เฮ้ยเดี๋ยวแก้ข่าวนะผัว15 คนแล้ว
เออ
ลูกมัน10 คนแล้ว
ไม่แก้แล้วนะ
อ้าว
โจ๊ะ
สนุกนะลูกสนุกนะ
สนุกค่ะพ่อคำว่าโจ๊ะเนี่ยมาจากไหน
ขี้เมา
ฮะ
ขี้เมา
แล้วก็เลยได้มาว่า
ขี้เมาไง
ว่า
โจ๊ะโจ๊ะ
โจ๊ะ
หลายๆที่ก็จวด
ไม่มีจวดอันนี้
จวดนี่คืออะไร
โชน
เรียนแบบเขาเรียนแบบเขา
ไม่
อันนี้
ไง
เขาจะต้องโชนไม่ใช่เหรอโชน
ก็แจ๊ะ อันนี้ก็อันนั้นจวดอันนี้ก็แจ๊ะอันนี้ก็โจ๊ะ
เออเดี๋ยวไอ้แจ๊คขอให้แจ๊คมาเลย
แจ๊ะด้วยเหรอ
พ่อโจโจ้ลูกแจ๊แจ๊
อ๋อพ่อโจ๊ะลูกแจ๊ะ
เอาพ่อ
พ่อมาเลย
โอ้
โอ้ย
พ่อปรึกษาลูกด้วยว่าลูกอยากมาหรือเปล่า
ไม่
หาหรือยัง
มีแล้วไม่มี
อันนี้อะไรแจ๊ะแจ๊ะเขาเนี่ย
มีจอยเจเจค่ะ
เอ้
พ่อเป็นอะไรพ่ออะไร
ย
พ่อโจโจค่ะ
ลูกสาว
เจเจ
เย้
ห้ามมาแล้วเอ้ยเดี๋ยวใจเย็น
อย่าเพิ่งกินสิเออ
ทำไมอ่ะ
รอนานใช่ไหม
ไม่ใช่รอนานคือคิวเขาเยอะดีมากค่ะ
ตอนนี้ถึงคิว200แล้วนะ ผมก็ผัดเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะคุณ
เราได้คิวที่เท่าไหร่นะ
80 มา
อ่ะเรามาตั้งแต่กี่โมง
ตั้งแต่บ่าย 3 ได้80นะคุณ
บ่าย ตอนนี้ก็เวลา
กี่โมง กี่โมง
6:58มาตั้งแต่บ่าย 3ค่ะ
เออ ตอนนี้นะทุกคนอาหารก็มาพร้อมแล้วเราก็พร้อมกินแล้วเพราะว่าเรารอมานานแล้ว มีตำนั่นตำนี่ตำโน่นตำนี่ยำนั่นยำนี่สารพัดดูเอง
ไปแล้ว
ไปแล้วล่าสุดไปแล้วเพราะว่าเมื่อเช้าพ่อให้กินเผ็ด ตอนนี้ก็เริ่มหิวอีกแล้วเพราะว่าความเผ็ดในกระเพาะทำงาน
แต่ดูแล้วแบบ
นะฮะ เอาล่ะได้เวลากินกันแล้วพวกเรา อย่ารอช้าลุยค่ะ
โจ๊ะค่ะโจ๊ะโจ๊ะ
โจ๊ะโจ๊ะ
โจ๊ะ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 
โจ๊ะ หมึกจ้า
ไข่เป็นตอน
ไม่เอาอ่อนแอว่ะไก่กับหลอกค่ะ
ฮะ
นั่ง
ไปต่อกันก่อนนะ
เขาเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้โหบอกเลยทั้งอร่อยทั้งเผ็ดทั้งอิ่มวันนี้
โอ้ทำไมอิ่มได้ไงโอ้สั่งขนาดนี้
สั่งเต็มโต๊ะเลยนะทุกคนส้มตำรีจอย อย่าพลาดนะทุกคนต้องมาแวะกินกันให้ได้ พหลโยธิน 37/1
เขาย้ายมาแล้ว
รับรองโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะแน่นอน
นั่นมหาศาลเหรอ
มหาศาลสิ
คือว่าอร่อยทุกอย่าง
รอดูนะว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อ กับช่องทอม Comedian อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ้งๆด้วยนะจ๊ะวันนี้ลาไปก่อนจ้ะโจ๊ะโจ๊ะบ๊ายบาย
จะ อันนี้อะไร อันนี้อะไร
โจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะแบ๊ะแบ๊ะ
อันนี้อะไรไหน